เดี๋ยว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  โชว์มาครับ อืม
หืมโคตรเอา
อืมเชี่ย
สายเยอะใช่ไหมครับ
น่าจะประมาณร้อยกว่า นี่ไม่ใหญ่มาก อันนี้ไม่ใช่โฉมครับโฉมเหรอ ไม่ อย่าไปพูดอย่าพูดเลยแต่มันวิ่ง
อ๋อกำลังมัวถอดเสื้อ
ใช่ถอดเสื้ออยู่แล้วก็แบบพอพอจะกลับมากอทำไมสายมันไหลลอดใต้เรือมาวะ มันกัดตอนไอ้นี่แน่เลย ตอนตก วานเอาหน่อยวะ
เปล่าหรอกกูเมื่อยบอกเนี้ย
<laughs>
ผมพูดแทนให้พี่
ใช่
ไหนลองดิ
มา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  ตอนแรกนึกว่าสายพันธุ์ มึงเปลี่ยนไปทอยฝั่งกูก็ได้นะ กูเล่นตัวนี้ อ๋อถึงหาดบางเสร่แล้วฮะตอนนี้ เรามาเดทกับว่านสองคนในเจ็ดโมงแล้วนั่งรอไต่อยู่ให้รอไต่มาก่อนนะ วันนี้เรามาเล่นงานปากองกับอินซีเดี๋ยวดูก่อนว่าไต่พาไปที่ไหนก่อนครับ ดูความเมฆเมฆดำ
เราลงเรือกับไต๋บอย happy boat บางเสร่นะครับ พาเพื่อนมาลอง jigging ครั้งแรก จะมันกันขนาดไหน มาลองดูกันครับ
เราถึงหมายแรกกันแล้วฮะ วันนี้เราตอนนี้เคาะปากกองก่อน ดูว่ามีตัวไหม น้ำประมาณกี่เมตรครับตรงนี้
สี่ถึงห้าเมตร
ยาวๆ เดี๋ยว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  โชว์มาครับ อืม
โคตรเอา
อืมเชี่ย
สายเยอะใช่ไหมครับ
น่าจะประมาณร้อยกว่า
ใส่น้อยเดี๋ยวเอาไม่อยู่ เอ่อเพื่อนเก็บก่อน ครับถ้าถ้า ถ้าเป็นปกติถ้าเพื่อนโดนปลาเราควรยกยกยกสายอย่าให้มันเข้ามาใกล้กันครับ การจิกส่วนใหญ่มันจะกัดแนวดิ่งมากกว่ามันจะฉวยง่ายกว่า อะไรอ่ะมันสะดุดนิดเดียวจิ๊กจิ๊กเหมือนปลาเล็กกินเลยครับ
ต้องอย่าให้มันตั้งลำได้เนาะ
อ่าต้องรีบรีบรอระวังมันหลุดบ่อ ถ่ายอยู่นะ
ลุย
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่พี่โบ๊ทด้วย
เชี่ยปวดแขนแล้ว
โทฟี่โทฟี่
เอ้ย เลิกวิ่งแล้วเว้ย ขึ้นอ๋อ
ไม่ยอมไม่ยอม ยินดีต้อนรับนักเฟิร์สด้วยครับสมาชิกใหม่ Happy Boat นะครับวันนี้มากับเพื่อนสองคนเดี๋ยวมาชมกันปลาอะไรนะครับ ปลาอะไรพี่คิดว่าเป็นปลาอะไร
ผมไม่เคยได้ตัวนี้เลย
มือใหม่ป้ายแดงทั้งคู่เลย
มือหัวป้ายแดง ปกติตกแบบ
<laughs> มือใหม่ป้ายแดง เปิดซิงอีกแล้วเปิดซิงอีกแล้วครับ
สีขน
เดี๋ยวมาชมกันนะครับวันนี้พามาตกโฉมงามนะครับมามาก่อน
นี่ไงแบนมาแล้ว
นี่โฉมงามมาแล้วหนึ่งนะครับ สวยๆเลย
โอ้
ใจเย็นครับใจเย็นโอเคครับ ไม่ต้องรีบไม่ไปไหนแล้วครับ
ผมจง
น้องโฉมงามมาแล้วหนึ่งตัว
อ๋อเชีย
มาแล้วครับ
มาแล้ว
นี่นี่ตัวแรกไหมโฉมงามตัวแรกตัวแรกคือเลยเจ๋งๆอ่ะเดี๋ยวเอาตัวต่อไปตัวต่อไปชมครับชมภาพนิ่งกันครับ
ตัวแรกอะโฉมงามตัวแรกเลย
ถ่ายรูปกันเลย
โอ้โห
อย่างใหญ่กิโลเนี่ย
ไอ้เหี้ย สองโลสามโล
นี่ยังเล็กยังเล็กยังเล็ก
อันนี้ยังเล็ก รอดตายแล้วเฟ้ยวันนี้
ไอ้เหี้ยไม่แห้วแล้ว
อืมไม่เอาสิไม่ต้องไม่แห้วอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยครับ
เดี๋ยวผมชูกล้องให้ดู
เย็ดโด
โฉมงาม นี่กัด Deeper ด้วย
Deeper ไปแล้วเห็นไหม
ไปไปแล้วเหรอ
เพราะว่าเมื่อกี้น่าจะ ไม่ split ring ก็อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมหัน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 เหยียบมาหันหันหันเบ็ดมา
นี่ไม่ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่
อันนี้ไม่ใช่โฉมครับ
โตครับ
โจมเหรอ ไม่ แต่ไปพูดแต่พูดเลยแต่มันวิ่ง
เก็บขึ้นมาโยนใหม่ อย่างที่ผมบอกต้องพยายามต้องพยายาม มันจะมีช่วงเวลาปลากินดีอยู่แค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี้ยถ้าช่วงนี้เราต้องต้องรีบ รีบตามมันนะครับ
เมื่อกี้หน้าดินเลย
ใช่
แบบ เจอสองที
ตึงเลยใช่ไหม
ตึกเลย
โทษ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  โยนเป็นใช่ไหมครับทอยทอยเป็นใช่ไหมครับ เนี่ยครับย้อนย้อนคือสายเราเซลไปทางไหนเราพยายามย้อนให้เหยื่อเราตั้งฉากให้ได้มากที่สุด
มาครับโฉมงามตัวที่สอง โอ้ยยาวเหยื่อไปอีกนะ
สีดอกน้ำใหม่ครับแต้มที่สองตามมาติดติด
<laughs> มาแล้วแบนๆ
มาแล้ว ตัวเดียวเหรอ
ไม่ไอตัวนี้ตัวเมื่อกี้แหละ
สองมาครับเจมาเป็นครับ
อ๋อ โอ้
งัด
โอ้
ตกก่อนเดี๋ยวเราค่อยถ่ายทีเดียว
ฝนตกนะฮะตอนนี้ ปลากำลังกัดเลย ท่ามกลางสายฝน
หย่อนได้ครับ
นี่เดี๋ยวเราตกกันต่อครับ
แค่จังหวะกัดอะ
นี่ ใส่โดนแล้วครับโฉม
งามครับผม
ตัวที่สามมาแล้วโอ้ไซส์ใช้ได้อยู่
ฝาก Deeper ไว้ด้วยครับ กัดแน่นอน สวย
ลูกอมปากกอง
ใช่ครับ อ๋อกำลังมัวถอดเสื้อ
ใช่ถอดเสื้ออยู่แล้วก็แบบพอพอจะกลับมากอทำไมสายมันไหลลอดใต้เรือมาวะ มันกัดตอนไอ้นี่แน่เลย
ตอนตก
ตอนตก ว่านเอาหน่อยวะ
เปล่าหรอกกูเมื่อยบอกเลย <laughs> ผมพูดแทนให้พี่
<laughs> ใช่
เปล่าหรอกกูเมื่อย
ไหนลองดิ
มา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  แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจับเราจับกูเอากลับมาก่อน เอออันนี้นนี้ เออถือไว้ถือไว้ถือไว้ ปลา
ตามที่สี่มาแล้วครับผีหลอกพระใหม่ตั้งคันครับพยายามตั้งคันใช้แขนใช้ใช้แขนเยอะๆ
เออแขนเก่งไว้เออเออเก่งเก่งไว้ท่านอ่ะ
อ่า อ่าเหน็บที่จักรแล้ครับแล้วใช้แขนงัดคันขึ้น ยังไม่เคยงัด ค่อยๆเล่นครับ สมงาม ไหวแล้ว
ไปอีกแล้วรอบสอง
โอ้โห มือใหม่มือใหม่มันไหม ใช้ได้นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ ไปใหญ่แล้วไปใหญ่แล้ว
คือถ้าถ้ามันเลิกวิ่งแล้วผมถึงถึงดึงใช่ไหม
ใช่ใช่
ค่อยค่อยๆดึงไปเรื่อยๆก็ได้นะ
อ๋อ
งัดใช้ใช้คันค่อยๆแขนค่อยๆเนิบขึ้นมาครับอ่านั่นแหละครับ อ่า ยกค่อยๆช้าสูงๆครับตั้งคันอ่าเยอะขึ้นสูงๆเยอะขึ้นตอนลดคันลงก็ค่อยหมุนเก็บรอบเร็วๆครับอ่า สวย
เอาเว้ยแบนแบน
ต้านน้ำไม่มีไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห
เอาไปอีกแล้ว ย้ายมันไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ต้องยอมมันครับถ้ามันออกก็ต้องยอมมันเราอย่าไปโหดกับมันต้องใจเย็นๆเท่านั้น ไป ไปนะครับ ไปนะครับคลิปเวลาก็ไปนานแล้วครับคลิปไปละไปหลายนาทีแล้วครับ
สี่นาทีละ
มือใหม่ครับมือใหม่ครับ
งัดมาสี่นาทีแล้ว
ดีครับดีแล้วดีแล้วเราค่อยๆเล่นครับ โฉมงามตัวแรกในชีวิตครับจัดไป ใครแล้วยอมแล้วยอมแล้วเออกอกอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เห็นกอไหมครับ โฉมงามตัวแรกในชีวิต นี่ถ้าเป็นถ้าเป็น่ถ้าเป็นคนอื่นนี่ผมแกล้งให้ไม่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 ตักให้นะจะให้คว้าหางขึ้นเองเลย
นี มาแล้วมาแล้ว ค่อยๆค่อยๆค่อยๆจูงค่อยๆจูง ให้ให้ควา
ให้คว้าหางเลย
โอ้ใจร้ายเกิน
นั่นแหละโฉมมันจะเป็นอย่างนี้ครับเราส่วนใหญ่มันจะขึ้นมามันจะลอยๆมา นี่ครับ
แล้วก็เปิดเปิดสปูลเลย
เปิดแล้ว
โอเค อ๋อมาแล้ว
ผีหลอกพระใหม่
โฉมงามครับ
ผีหลอกพระใหม่
นี่กับตันโบ๊ท
บอยบอย
กับตัน
บอย happy boat ยังไม่รู้ชื่อไต่เลยดูดิ นี่ครับนี่
กับตันบอย happy boat
โอ้นี่ครับ สวยงามมีผู้พิชิตเป็นไงครับสัมภาษณ์หน่อยฮะ
เป็นไง
กูดครับกูด
คือครับ
ตอนแรกนึกว่าสายพันธุ์ มึงเปลี่ยนไปทอยอีกฝั่งกูก็ได้นะ กูเล่นตัวนี้
เปลี่ยนกลับมาแอคเดิมโดนเลยเห็นปะ
เออ
อย่างที่ผมบอกไหม เราถนัดแอคไหนอยู่เรา นะครับ
หัวฮะ
โอ้เราก็เล่นกินไปญี่ปุ่น มีสองตัวติด
เขาไม่รู้จัก Deeper หรือเปล่า
เรามันไม่มี dipper ไง
เออ
ไม่รู้จัก dipper รู้จักแต่ทักทะเล
อือ
สาย
ฮะ
เอ้า
ฟู่เหรอ
จัดการให้แป๊บ สามไม่ หนุกไหม
หนุกหนุกหนุกแต่เมื่อย
ปวดแขนหน่อยฮะ
ปวดแขนหน่อย โอ้ยก๊อกสอง
ไปอีกแล้ว
อุตส่าห์จะขึ้นอยู่แล้ว
ชั่วโมง เพราะว่ารอบมันช้า หกจุดสี่
หกจุดสี่
คือเราใหม่ๆอ่ะหลายคนจะหลงทางไปดูรอบนู่นรอบนี่อย่าลืมว่าที่สำคัญที่สุดขนาดด้าน diameter เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยคือมันเป็นตัวสำคัญเลยคือ diameter ใหญ่สายหนึ่งรอบอ่ะมันก็เลยยิ่งเยอะกว่า diameter เล็กๆเล็กๆก็หมุนตั้งกี่รอบมันยังไม่ถึงสิบสิบเซนเลย แต่ไอ้เนี่ยใหญ่ๆสิบเซนละรอบเดียวนึกออกไหมฮะ หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิด
มาแล้วแบนๆ
มา ไม่เมื่อยมั้งหรือไงเนี่ย มานี่มานี่ อ่า
แล้วไปตัวแล้ววะเนี่ย
ตกไปเรื่อยฮะ
โอ้ มาอีกตัวแล้วครับ Deeper
นี่ฮะ
ก้มก้มไปดูเอา เกลียดแกะกล้องมา
ถ้าไม่ใช้ dipper นี่ลำนู้นเนี่ยไม่ค่อยกินเลยเนี่ยเห็นไหม
อืมญี่ปุ่น
บอกแล้ว
ญี่ปุ่นสู้ไม่ได้เลย
เออญี่ปุ่นสู้ได้
โอ้
ขนาดปลามันกิน เราเยอะแต่สายนะครับนั่นน่ะ
เมื่อกี้เรากำลังปล่อยสายไหลแล้วก็ แล้วก็ทำไมสายมันไหลเร็วจังวะไม่ถึงสักทีปลากินไปแล้ว ทำไมมันตื้อๆอ่ะ
อ่าค่อยๆอัดมาครับ
อันนี้ไม่รู้สึกจริง มันตื้อมากเลยเยื่อปะการังขึ้นมาว่าวะเนี่ย
ถุงป่ะ
โฉมอ่ะ น่าจะโฉมแบนมาเลย โฉมน้อย อ๋อ <laughs>
ตัวอะไรวะเนี่ย
สีกุลนะ ถึงว่ามันตื้อๆ ตอนนี้ กำลังย้ายหมายนะฮะ นี่ตอนนี้
ย้ายแล้วเหรอ
ย้ายไปอีกหมายหนึ่งมั้งตอนนี้เที่ยงแล้ว
ดูดูดูผลงาน
เดี๋ยวดูผลงานตอนเช้าครับ
ไม่มีของกูเลยสักตัว
นี่ โฉมงามเต็มเต็ม เดี๋ยวเราไปดูหมายต่อไปว่าจะโดนตัวอะไร
ย้ายมาหมายที่สองนะครับ เป็นหมายปลาเก๋า เราจะได้ปลาเก๋ากลับบ้านไหมมาลองดูกัน
อันนี้อีกหนึ่งวิชา ปลาเก๋า
ชาเก่าอะ มาเลยน้องเก๋า เอ้ยกอกสองกอกสอง เก่าอะไรวะ เก่าแท้เหรอ
มาอีก หนึ่งสเต็ป พามาตกปลาเก๋าดูดิจะได้ปลาเก๋าไหม
<laughs> เออสรุปขึ้นมาเป็นไรไม่รู้
เฮ้ยปลาเก๋าดิมีหมายปลาเก๋า
มาพระเก่า
ถ้าไม่ใช่ปลาเก๋าเดี๋ยวให้เพื่อนโดดน้ำ ฝั่งได้ครับฝั่งได้
ไม้แรกโดนเลย
ไม้แรกโดนเลย กินคู่กันเลยนะแต่อีกข้างๆไม่ติดใช่ไหม
เออ
เอามันมา เก๋าไซส์สองโลป่ะถึงไหม ไม่ถึงนะตรงนี้เอาใหม่เอาใหม่ตัวนี้ถือว่ายังเล็กอยู่ครับ
ไม่ถึง
baby baby เกือบเกือบ
อืม
ว้า
โล
ว
มาเลยปลาเก๋านี่
เชื่อยังว่าปลาเก๋า
เก๋าจริง
เก๋าจริงของแท้
หลังจากได้เก๋ามาหนึ่งตัวก็เงียบยาวเลย ไต๋เลยบอกงั้นเราไปลองอินทรีกันครับ
นี่เราถึงหมายอินทรีแล้วฮะ อันนี้จะมีอินทรีไหม เปิดซิงอินทรี
มันเบาๆแล้ว
ไม่ไม่เบาไม่เบามันย้อนมันย้อนหมุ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 น
มันย้อนมันย้อนเออปั่นปั่น
หมุนอย่างเดียวครับ
มา
อย่าบอกนะหลุด หมุนอย่างเดียวหมุนอย่างเดียวหมุนอย่างเดียว
ไม่น่าหลุดยังไม่น่าหลุด
อื
มันย้อนครับมันย้อน
ม
นี่ไง
มายังมายัง
มือ
นี่ไง
มือใหม่โดนอินทรีแล
ไม่ใช่แฮะ อ๋อใช่เว้ย
้ว
ใช่ใช่
โอ้โหผีหลอกพระใหม่อ๋อโฉมงามไม่ตก
ออกตกอินทรี
ไปตกอินทรีอ๋อนี่โปรอินทรีเหรอ
โอ้ย
โอ้โห มานี่มา โอ้โห
ได้ครับ
นี่ฮะเอา
โอ
ครั้งแรก
เรื่อง
้รอดแล้วอันนี้รอดยาก
เออ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เออว่ะหมานอินทรี
เออ
คนนี้คนนี้หมานโฉมเออโอเค
เออสับจนปวดแขนไม่กัด
เออนี่เขากัดต้องส่งสามทีเอาใหม่เอาใหม่ไว้ชมตัวต่อไปครับ แน่นอนว่ะ
โอ้ย
อ๋อโฉมโฉมไม่ตกอ่ะ
ทำไม
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอ้ไม่ตกเอาอินทรี
มันง่ายไปนะโฉมตกง่ายไปอ๋อ
เย็นแล้วนะครับกำลังนั่งเรือกลับ อินทรีผมโดนสองขาดหมด จากนั้นก็เงียบยาวเลย ยังดีที่ไต๋จัดอินทรีมาให้อีกสองตัวครับ
อ๋อตอนนี้กลับถึงฝั่งแล้วฮะขณะนี้เวลาหกโมงเย็น เดี๋ยว เราไปดูผลงานวันนี้ดีกว่า
ตรงกระบะสีขาวอะครับ ตรง
เนี่ยนะ
ไอชา
เออเจอสกีซ้ายมือนะ
อินซีโฉมสละมาหมดนะวันนี้ เดี๋ยวไปถ่ายภาพแบบเรียงอีกทีนึง
จะถือปลาตัวไหนไหมเดี๋ยวผมเอา gripper หนีบให้เอาไหม
อืม ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
ผลงานวันนี้ ใส่เบิ่มเบิ่ม